พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนูอีสานบ้านเฮานะคะ นั่นก็คือแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมหลักกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องแกงนะคะ จะประกอบไปด้วย ตะไคร้นะคะห้าหัวนะคะ หอมแดงยี่สิบหัว แล้วก็พริกแห้งสิบห้าเม็ดนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ ข่านะคะ หั่นแบบหยาบๆนะคะ แต่อย่างอื่นก็จะโขกนะคะ แต่ก็โขกหยาบเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหนังวัวนะคะ ใส่แล้วแต่ความชอบนะคะ ตัวนี้เพิ่มความหอมด้วยใบชะอมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีใบมะกรูดอีกหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มแกงกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยตั้งใบยะนางเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ตามลงไปนะคะ ขี้เหล็กนี้แม่อ้อยจะซื้อที่เขาต้มสำเร็จนะคะ ก็จะมีทั้งใบแล้วก็มีดอกผสมมาด้วยนิดหน่อยนะคะ ส่วนหนังเราก็ซื้อสำเร็จมาเหมือนกันค่ะ นี่นะคะเขาต้มสำเร็จแล้วเราก็มาหั่นชิ้นตามชอบนะคะ โอเค ทีนี้เราจะตั้งหม้อให้เขาเดือดอีกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ ทีนี้หม้อเราเริ่มเดือดแล้วค่ะ เรามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ แกงลาวๆก็ต้องใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่นะคะ ไม่ใส่ปลาร้าไปนะคะ หลังจากที่ใส่เป็นปลาร้าไปแล้วนะคะ ก็ต้องตามด้วยเกลือนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หอมหอมใบยะนาง แล้วก็เพิ่มความแซ่บนัวด้วยผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะตามด้วยตัวนี้นะคะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เพื่อให้น้ำแกงเขาข้นขึ้นนะคะ แป้งข้าวเหนียวสองช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ อร่อยมากเลย โอเค รสชาตินี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วค่ะ แต่รสชาติเราก็ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ เราชอบรสไหนนำก็จัดเลย เสร็จนะคะ เพิ่มความหอมด้วยตัวนี้ค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็ชะอมนะคะ ถ้าใครจะเพิ่มความเผ็ดก็คือปล่อยลูกโดดไปได้อีกนะคะ แต่นี่ของแม่อ้อยใช้พริกแห้งก็รสชาติกำลังดีค่ะ หอมหอม เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ